คันนี้คือรถรุ่น สี่ ประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด M Euro ห้า สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตอนนี้นะเหลือคันนี้คันเดียวเลยนะคะ กับสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ส่วนลดพิเศษจุกๆ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ไม่เพียงส่วนลดจุกๆที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าจะได้รับชุดแต่งรอบคันนะคะ เป็นสเกิร์ตนะ สเกิร์ตนะสเกิร์ตหน้านะคะ คิ้วล้อรอบคัน แล้วก็มีล้อแม็กให้เลือกอยู่สามลายนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายไหนก็ได้นะ ตามใจชอบเลย ชุดแต่งนะคะมูลค่า หกหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะคะ รับไปเลยจุกๆ ไม่เพียงรับส่วนลดแล้วนะคะ ก็รับชุดแต่งไปด้วยนะ กับรุ่นนี้นะสี่ประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด M Euro ห้า นะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะเหลือคันนี้คันเดียวแล้วนะ ใครจะมาเป็นเจ้าของนะรีบเลย หรือว่าใครที่กำลังลังเลแบบจะซื้อรถใหม่สักคันจะออกปลายปีนะคะ ก็แนะนำนะตัดสินใจได้ตัดสินใจก่อนพร้อมกับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดฟังก์ชันจุกๆ เหมือนซื้อรถตัวท็อปในราคาตัวรองท็อปเลยนะคะ เอาไปใช้งานกันนะกับคันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาทุกท่านนะคะ มาตอนรับชม detail รายละเอียดภายนอกภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของเขานะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเขาว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ นะคะยูโรห้า คันนี้นะ ฟังก์ชันจุกๆ ส่วนลดจุกๆนะคะ ไม่มีอะไรที่จะคุ้มค่าไปมากกว่านี้แล้วเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ อยู่ภายนอกแบบนี้นะเห็นเลยนะในส่วนของกุญแจลูกค้าจะได้เป็นกุญแจ Isuzu Genius Entry นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะ รุ่นนี้นะคะจะสามารถสตาร์ทภายนอกห้องโดยสารได้ด้วยเพียงแค่กดล็อกปุ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ อืมก็จะสามารถสตาร์ทภายนอกห้องโดยสารแบบนี้ได้ด้วยทำได้เฉพาะเกรด M เท่านั้นนะคะ ในรถกระบะเนาะอืมอ่าถ้าปลดล็อกปุ๊บเครื่องยนต์ก็จะดับลงเนาะอืมอ่าก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในส่วนของ detail รายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะคะ รุ่นนี้ได้มาแล้วในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี ค่ะ Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ Super Daylight นะคะเขาทำหน้าที่ได้ สาม อย่าง เป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวันไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองนะคะ ดีไซน์ใหม่ล่าสุดโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ไฟตัดหมอกนะคะเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันชนหน้าค่ะ Air Curtain ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทานช่วยรถของเราค่ะ วิ่งได้ลู่ลมแล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยเนาะตัวนี้ กระจังหน้านะคะ ดีไซน์ใหม่นะจะคุมโทนเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะทำให้แบบดูออฟโรดออฟโรดลุยๆกับตัว V-Cross นะ กระจังหน้าตรงนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นดีไซน์แบบ three dimension นะคะ มีการเล่นเฉดสีนะคะ ก็จะเป็นสีโครม สีเทาเมทัลลิก แล้วก็ชิ้นงานตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ากันแคลงนะสำหรับ V-Cross นะคะ เกรด แซด พี เกรด M มีมาให้แล้วนะคะวิ่เดิมๆจากโรงงานก็ถือว่าหล่อมากแล้วนะคะทุกคน คิ้วล้อฝาไม่ใช่คิ้วล้อคิ้วฝากระโปรงตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำมาให้ด้วยนะคะด้านข้างตรงนี้ชิ้นงานแบบสีของเขาก็จะเป็นสีแบบไม่ใช่สีเมทัลลิกนะจะเป็นสีดำที่เป็นดำด้านนะ เชื่อมต่อมาเป็นชิ้นงานไฟเบอร์ตรงนี้นี่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนี่จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ เห็นเป็นจุดๆนะคะ จุดหนึ่ง นะคะสองสามสี่ตัวนี้นะก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันแปดจุดมาให้แล้วหน้าสี่หลังสี่นะคะคิ้วล้อติดตั้งจากโรงงานขนาดหกนิ้วนะคะก็ พื้นผิวก็จะไม่ใช่แบบสีเมทัลลิกนะคะก็จะเป็นดำออกดำด้านๆนิดนึงนะแต่ไม่ได้ว่าด้านแบบสักๆเลยนะคะก็จะเป็นแบบ ออกผิวแบบหยาบๆมานิดนึงนั่นเองนะคะ ล้อแม็กนะถ้าเดิมๆจากโรงงานนะคะก็จะเป็นนะคะขอบสิบแปดอลูมิเนียมอลลอยสีดำแบบนี้มีก้านอยู่ทั้งหมดหกก้านด้วยกันนะคะรัดด้วยยาง Bridgestone เดิมจากโรงงานนะสองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปดนะคะอ่าในส่วนของตรงนี้นะคะถามว่าอ่ายางใหม่ไหมตัวนี้นะก็ถือว่าใหม่อยู่นะนะคะอ่าคันนี้เลยนะยางนะผลิตเมื่อสัปดาห์สามสิบสอง สองพันยี่สิบสี่นะคะทุกคนยางก็ถือว่าใหม่นะผลิตเมื่อปลายปีสองพันยี่สิบสี่เลยนะคะอืมในส่วนของช่วงล่างหน้านะคะกับรุ่นนี้นะช่วงล่างหน้าจะเป็นคอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นนะคะมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะคะจุดยึดปีกนกนะมีจุดที่สูงขึ้นช่วยรถไม่โยนตัวนะคะแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะฐานล้อยาวช่วงล้อกว้างนะช่วยเรื่องของการยึดเกาะถนนส่วนช่วงล้อหลังนะคะไม่ใช่ช่วงล่างหลังนะคะตัวนี้เป็นแหนบครึ่งวงรีลองสเปนนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าแหนบเหนือเพลานะคะมีแหนบทั้งหมดอยู่สามแผ่นด้วยกันนะคะในส่วนของตัวตรงนี้มาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สแข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้างนะคะรองรับการบรรทุกน้ำหนักได้ดีนะคะในส่วนของ ด้านหลังเนาะแชสซีขนาดใหญ่นะคะดีไซน์สอดประกบกันสามท่อนนะท่อนหลังนะคะตรงนี้นะรองรับน้ำรองรับในเรื่องของการบรรทุกนะคะท่อนกลางนะคะทำหน้าที่รองรับในเรื่องของห้องโดยสารส่วนท่อนหน้าสุดนะคะเขาทำหน้าที่ไว้ในเรื่องของรองรับน้ำหนักของเครื่องยนต์นั่นเองนะคะอืม ระบบเบรกนะคะดิสหน้ามีครีบระบายความร้อนด้านหลังเป็นแบบดรัมเบรกนั่นเองนะรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะคะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง มมนะ แล้วก็ในเรื่องของอความสูงใต้ท้องล้อนะคะ รุ่นนี้เลยนะคะอยู่ที่ สองร้ ร้อยสี่สิบ มม นั่นเองนะคะ วัดจากด้านพื้นนะคะไปถึง เฟืองท้ายนะคะก็อยู่ที่สองร้อยสี่สิบ มม เนาะ เจ็ดสิบหก ลิตรนะคะสำหรับถังน้ำมันนะรุ่นนี้นะคะก็ใส่ไปเลยจุกๆมามองมุมด้านหลังนิดนึงนะคะในส่วนของกระบะหลังก็จะมี roll bar นะคะเสริมกระบะให้ดูแบบบึกบึนนะคะเสริมความบึกบึนและใหญ่ขึ้นสัญลักษณ์สี่คูณสี่ diff lock นะคะเป็นสติกเกอร์ติดอยู่ข้างหลังเนาะรุ่นนี้จะมีราวหลังคามาให้ด้วยนะคะทุกคนไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี มาแล้วเนาะไฟท้าย Triple Armor แอล อี ดี ดีไซน์สามเส้นนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะเวลาเปิดสวยงามมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าเราเหยียบเบรกแสงไฟดวงด้านบนจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่สามมือจับด้านหลังนะคะจะเป็นสีดำมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ กระบะท้ายดีไซน์เส้นสายลวดลายดูใหญ่ดูเอิบอิ่มขึ้นเนาะอ่าแล้วก็กระบะตรงนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่หน่อยเวลาเราต้องการวางของก็สามารถวางได้ เห็นไหมอืม สัญลักษณ์อีซูซุดีแม็กด้านนี้เป็นโครเมียมนะคะด้านนี้เป็นคำว่าเกรด M นะคะก็ สวยงามนะคะเป็นโครเมียมให้แล้วเรียบร้อยท็อปสุดนะเห็นเป็นจุดๆด้านหลังนะคะนี่คือเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดเนาะ เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้นะคะแล้วก็กันชนท้ายดีไซน์ aerodynamic นะคะ built-in นะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะดีไซน์ขึ้นลงสอง step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะไปดูภายในนิดนึงนะกับรุ่นนี้นะคะก็ กุญแจอัจฉริยะนะคะกด keyless ปุ๊บนะเพียงแค่ยืนด้าน ประตูนะคะคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะในรัศมีแปดสิบองศาค่ะก็จะสามารถเปิดได้เลยเนาะ โครงสร้างห้องโดยสารนิรภัยเหล็กกล้า ultra high tensile ค่ะมาพร้อมกับประตูเสริมคานเหล็กด้านข้างนะคะป้องกัน การกระแทกลดการสูญเสียนะกรณีเกิดอุบัติเหตุนะเป็นระบบ safety ให้กับผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะในส่วนของตรงนี้ระบบ safety ค่อนข้างจะครบเลยนะ เอ บี เอส นะคะ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มีมาให้ เอ บี เอส นะคะป้องกันล้อล็อกเนาะ อี บี ดี นะคะกระจายแรงดันน้ำมันเบรก บี เอ เสริมแรงดันน้ำมันเบรกรุ่นนี้มีให้นะคะมีทุกรุ่นเลยนะคะในส่วนของรถกระบะอีซูซุเริ่มต้นตั้งแต่หัวแชสซีหัวเดี่ยวมาเลยนะคะอืมไปจนทั้งตัวท็อปอันนี้มีเลยนะคะ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ บี โอ เอส นะคะระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกตัวนี้มีให้นะคะระบบเขาเรียกว่า อี เอส เอส นะคะสัญญาณนะคะสัญญาณเตือนฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหันมีให้นะคะระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ มีให้นะคะ อี เอส ซี ที ซี เอส ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีตัวนี้มีให้นะคะแล้วก็จะมีระบบความปลอดภัย เอ ดาส นะคะทั้งหมด สิบสอง ระบบยกตัวอย่างอย่างเช่นนะเวลานะคะเราขับด้านหน้านะมีสิ่งกีดขวางมีระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินให้นะคะแล้วก็ขณะถอยนะคะระบบแจ้งเตือนขณะถอยพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติตัวนี้มีให้ Blind Spot นะคะเวลาเราจะขับไปขับมาในจุดอับสัญญาณนะคะก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้นะคะปลายกระจกเนาะแล้วก็ในเรื่องของแจ้งเตือนการออกนอกเลนตัวนี้มีให้นะคะ พี เอ็ม เอ็ม นะคะระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกนะเมื่อเราเหยียบคันเร่งผิดพลาดตัวนี้มีให้นะคะแล้วก็ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเราเลี้ยวขวานะคะแล้วมีรถสวนทางมาตัวนี้ก็มีให้นะคะอันนี้ยกตัวอย่างในเรื่องของระบบความปลอดภัย เอ ดาส จำได้ประมาณนี้มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมหรือสอบถามได้นะคะเพราะว่า เอ ดาส มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ระบบด้วยกันนั่นเองเนาะรุ่นนี้นะคะเพิ่มเติมในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็จะมีถุงลมนิรภัยอยู่ทั้งหมด หก จุดด้วยกันซ้ายขวานะคะม่านด้านซ้ายม่านด้านขวานะมีให้จะมีสัญลักษณ์คำว่า เอส อาร์ เอส เอส อาร์ เอส ติดอยู่ตรงไหนมีถุงลมอยู่ที่นั่นนะคะและก็มาพร้อมกับระบบปลดล็อกประตูปลดล็อกอัตโนมัติถ้าถุงลมนิรภัยทำงานด้วยนะคะรุ่นนี้ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบนะคะมาดูต่อนะคะในส่วนของ คอนโซลนะคะก็จะเป็นดีไซน์แบบหุ้มหนังนะคะตัวนี้จะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะตัดกับในส่วนของดีไซน์ที่เป็นแบบน้ำตาลตัดกับสีดำเนาะดูแบบลุยๆออฟโรดออฟโรดสไตล์ V-Cross นะคะหนังสีน้ำตาลตรงนี้ก็จะมีการเดินด้ายที่เป็นด้ายสีครีมสีเบจแบบนี้ด้วยนะอืม ก็ในส่วนของพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังนะคะเป็นสี two-tone ด้วยสีน้ำตาลตัดกับสีดำแบบนี้เนาะพวงมาลัย rack and pinion พร้อมกับ พวงมาลัย power ช่วยผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบยุบตัวนะคะลดแรงกระแทกป้องกันการสูญเสีย safety ให้กับผู้ขับขี่ได้ด้วยเนาะแล้วก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะก็ดันสลักด้านล่างนะคะดันสลักลงปุ๊บนะคะขึ้นลงนะคะเข้าออก ตัวนี้มีให้ อืมด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านขวาเป็น cruise control นะคะตัวนี้มีให้กระจกป้องกันรังสี ยู วี นะคะแล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัย เอ ดาส เมื่อกี้ที่คุยไปนะคะก็จะมีกล้องเรดาร์คู่หน้านะคะในเรื่องของการจับสัญญาณได้อย่างแม่นยำกว่าทุกยี่ห้อมีเฉพาะ อีซูซุเท่านั้นที่มีกล้องนะคะเรดาร์คู่หน้าในการจับสัญญาณความปลอดภัยนะคะตัวนี้จะจับสัญญาณได้กว้างขึ้นและแม่นยำยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะกระจกตัดแสงตัวนี้ยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะทุกคน ขยับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นกล้องเก็บของนะคะอเนกประสงค์เนาะ ไฟฉุกเฉินนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto ขนาด เก้า นิ้วนะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายได้ด้วยเนาะแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา ด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่งด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งนะคะอืมดีไซน์มีลักษณะเหมือนเปียโนค่ะ มีลักษณะของการกดลงกดลงกดลงนั่นเองนะคะอืมก็ให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นสำหรับตัวท็อปเราก็จะแบบดูอลูอลามากขึ้นเด้อ เออข้างล่างนะคะ ปุ่ม telecommand ค่ะ ปุ่มปรับระบบ four ค่ะอ่าปกติขับขี่สอง high อยู่ที่ สอง high นะคะ ถ้าสามารถถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น four high สามารถหมุนได้เลยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ต้องการเปลี่ยนเป็น four low นะคะ กดลงแล้วก็บิดนะคะ หมุนง่ายนะคะ แล้วก็แม่นยำนะในส่วนของตรงนี้นะ เพิ่มเติมนะคะ ระบบขับเคลื่อนนะคะ ก็จะมี diff lock นะคะ มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์มี diff lock มาให้นะคะอ่า Large Terrain Mode นะคะ เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ไม่ว่าลูกค้าจะขับขี่อ่าสอง high สี่ high สี่ low สามารถใช้ระบบนี้ได้นะคะ เหมาะกับอ่าถนนที่แบบขรุขระลูกรังนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบสามารถพาเราตะกายออกจากจุดนั้นมาได้นะคะ แล้วก็ ดีมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาลองนะในส่วนของตรงนี้นะคะอืมเกียร์นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้หก speed นั่นเองนะคะ สามารถ Litronic นะ ปรับเป็นออโต้ก็ได้หรือ manual ก็ได้เพียงแค่นะคะผลักมาเป็น push start กดตรงนี้นิดนึง เพียงแค่ผลักมานะคะฟูบต้องต้องเข้าเกียร์ต้องสตาร์ทแต่เราอยู่ในโชว์รูมมาเราเกรงใจขออนุญาตไม่สตาร์ทแล้วกันอ่าผลักก้านเกียร์มาที่ตัว D นะคะเราผลักเข้าหาตัวสามารถปรับเป็นอ่าโหมด manual ได้ด้วยนะคะขับขี่สปอร์ตเร้าใจมั่นใจทุกการเร่งแซงหรือขึ้นดอยขึ้นเขานะ ก็จะมีpaddle shift หลังพวงมาลัยมาให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้คือท็อปสุดเตะมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือส่วนลดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนาะราคาหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะอ่านี่ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ ระบบควบคุมอ่าความเร็วแบบออโต้นะคะพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go นะถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้จับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้านะคะ สามารถปรับแบบระยะที่เราต้องการได้ด้วยนะคะ นี่ก็ปรับซ้ายปรับขวาในส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เนาะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ สั่งงานด้วยเสียงผ่าน Siri หรือ Google เอ่อ Google Translate ได้นะคะ ตัวนี้มีให้จบครบตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะมีอะไรอีกอ่ะมาดูดีไซน์ของเบาะนะคะ เป็นเบาะนะคะที่เป็นเบาะหนังแท้นะดีไซน์สี two-tone สีน้ำตาลตัดกับสีดำแบบนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะที่ ไม่สะสมความร้อนนะคะ ดีไซน์ปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่เวลานั่ง อบกระชับรับกับสรีระนะคะ ช่วยเรื่องการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เดินทางไกลๆได้ด้วย เบาะปรับนะคะไฟฟ้าได้แปดทิศทาง เอนหลังเอนหน้าขยับหน้าขยับหลังขึ้นลงนะคะ แล้วก็พักเข่า อืมประมาณนี้ ด้านนี้มี Engine Start Stop System นะคะ ปุ่ม regen เครื่องยนต์นะคะอ่าอันนี้เป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส นะ ที่ระบบความปลอดภัยที่คุยไปก่อนหน้านะคะ ปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับเนาะ ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ก็สามารถปรับใช้งานนะคะ ได้ตามการใช้งานของลูกค้าสามารถดึงเบาะขึ้นนะคะ หรือดึงเบาะด้านหลังลงมาได้เลยนะคะ สามารถขนของได้แม้ยามฝนตกนะคะ ตัวนี้ก็แล้วแต่ตามลักษณะการใช้งานของลูกค้าไลฟ์สไตล์ใครไลฟ์สไตล์มันนะคะ สามารถใช้งานได้แบบนี้เลย มีแอร์หลังมาให้นะคะ ชาร์จแบต Type C ด้านหลังให้ด้วยนี่ ห้องโดยสารสวยมากเลยนะคะทุกคนพูดถึงแล้วเออสังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะกว้างขวางจริง ๆ ค่ะ ตัวนี้นะ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าปรับพับหูให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อืม แบบนี้เลย โอเค ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดนึงนะคะไป สำหรับคันนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม พี ซี เอ็กซ์ อี ห้า นะคะ เป็นเครื่องยนต์ยูโรห้านะ หน้าตาของเขานะก็จะเป็นนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ให้ให้ขุมพลังแรงม้านะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ทำงานที่รอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็ในเรื่องของ ขุมพลังแรงม้าค่อนข้างจะจะหนักจะเต็มนะ การกินน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะอืมถ้าเราเน้นเครื่องใหญ่นะคะ การกินน้ำมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ แต่เขาก็จะให้เรื่องของ อัตราความไวนะคะ แล้วก็แรงม้าที่จุกๆนะ เหมาะกับการใช้งานแบบ ลุยๆออฟโรดออฟโรดนะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะเครื่องยนต์ของเราค่ะ เขาก็จะมีแบบโซ่ราวลิ้นนะคะ ทนทานทำงานเงียบเอกลักษณ์ของอีซูซุตัวนี้มีให้อยู่แล้วนะคะอืมแล้วก็ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะเขาก็จะมีการจัดวางให้เบื้องหลังข้างหน้าช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ สำหรับ สี่ ประตู V-Cross สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ เกรด M Euro ห้า สีบรอนซ์เงินคันนี้กำลังตามหาเจ้าของอยู่นะคะสำหรับใครที่มีโครงการจะซื้อรถใหม่สักคันนะกำลังลังเลกำลังมองหารถคู่ใจคุ้มๆนะคะฟังก์ชันครบๆคันนี้แน่นอนนะคะ ถือว่าคุ้มถือว่าจัดเต็มให้ลูกค้าแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สอบถามอยากเป็นเจ้าของนะคะ สามารถโทรหาเซลล์ปีใหม่ตามลิงก์ไว้ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่นะคะ ก็รอรับสายทุกท่านและรอตอบ inbox ทุกท่านอยู่นะคะ รับเองทุกสายตอบ inbox เองทุกข้อความค่ะ ยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้นะคะเซลล์ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่สารับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย